เจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดซัดเต็มข้อครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโวล์ฟบวกเจอกับแวร์เดอร์เบรเมน นัดเจอกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลาตีสองสามสิบนาทีครับ มาดูความพร้อมของเจ้าบ้านโวล์ฟบวกกันก่อนครับ ผลงานรวมตอนนี้เป๋ไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ครับ กับผลงานที่ผ่านมามองรวมๆแล้วยังไม่น่าไว้ใจกับเกมนี้ที่ต้องลงหวดกับแวร์เดอร์เบรเมนที่ตอนนี้มีดีทั้งเกมรับและเกมรุก และถ้าเกมนี้แนวรับของโวล์ฟบวกไม่เหนียวพอ ยังไงก็โดนแน่นอนครับ มาต่อที่ทีมเยือนแวร์เดอร์เบรเมนนะครับที่ตัวเองจนขึ้นมาอยู่ในโซนปลอดภัยกับฝีเท้าในตอนนี้ที่ต้องบอกเลยว่าใครเจอกับพวกเขาก็ยากหน่อย เดินหน้าเก็บสามแต้มกันอย่างบ้าคลั่ง จากภาพรวมแล้วเกมนี้อยู่แวร์เดอร์เบรเมนน่าจะดีกว่าครับสำหรับเกมนี้ผมคิดว่าแวร์เดอร์เบรเมนกินเต็มแน่นอนครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ แอท แปดแปด ออนไลน์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ